โอ
แม่ละท่านผู้ชม
้ <laughs>
ท่านผู้ชมค่ะ
บ่เห็น เขาเบิ่งในกล้องเด้เขาบ่ได้เบิ่งตัวจริง นี่ครับ มันนัวอำเว้ยต้มมันนัวอำปานใดสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี
อาจารย์นะครับ
เบิดสุขุสุคนเข้าห้องซะมื้อนี้สิมาเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเฮ็ดหยัง
ต้มต้อง
สิมาเฮ็ดต้มกระรอกพี่น้องเอ้ยไก่งวงมันมาเบิ่งมันบ่เคยเห็นว่าเฮ็ดหยังดกขนแล้วเรียบร้อยกระรอกเด้พี่น้องบ่แม่นหนูเลยนี่กระรอกสิมาต้มเนาะมันมันมันขมคือบางอยู่วะ
เอาพอเมื่อเช้าอันนั้นเมื่อควายแล้วเมื่อสนเนาะกระหอก
เราบ่เอาเราเอาเอาแต่เก่งว่างเมื่อ
แกง่วงตายค่ะ
อืม
คั่วพี่น้องโอ้สิมันได้นะเซฟเซฟกระทะเหล็ก
เคยกินมาตก
เคย
ขอตาม เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เคยกินแหละหำมันบ่อืมตัวแม่บ่ตัวผู้บ่
อืม
มันมีไข่บ่
หัวตัวผู้บ่มีไข่เลยเว้ย
บ่แม่นหนูเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคือหนูอยู่แต่บ่แม่น
เออคนนี้ถามจะก่อน
แล้วแล้วพี่น้องคั่วโอ้
เออก็สวยมันไปยัง
เราเฮ็ดแจ่วน้ำนี่เนาะต้ม
อืมเนี่ยแหละพี่น้อง
ไปไปพี่น้องไปลงหม้อนำกันลงหม้อลงหม้อหม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออเออ
หม้อใหญ่เป็นใหญ่ต้มโอ้ย
เออเออ
อานาดเดี๋ยวปลามันสุกก่อนพี่น้องเดี๋ยวมา
เออ
ซีมนำกันว่าสิเป็นจั่งใดบ่ได้กินโดนแล้วเด้
ไปนอนอยู่บนบ่สิ
กระรอกนี่
โอ้
พี่น้องเราต้มผ่านไปสามสิบนาทีคือมีแต่อ้ายวะชิมเบิ่งชิมน้ำนี่ติชิมแต่ตอน
เอาแล้วของมันเปื่อยบ่เปื่อย
มันนัวแล้วบ่ นี่
สปารีเนาะ
นัวบ่
อืม
จะใส่หยังแหน่จะต้มเกลือแป้งนัว ปลาแดกใส่บ่
อืม
ใส่แต่เกลือแป้งนัว
อืม
น้ำตาล
บ่
พริก
อืม เขาสมอันนี้เขาก็ใส่แบบ
ใส่
ข่า เครื่องหอมเนาะ ใส่สินค้าก็มีแต่อันกับเกลือเป็นนัว มันไม่สมไม่หยัง
นี่แจ่วเราสิกินพี่น้อง แจ่วกินกับต้ม กระรอกซอยผักหอมใส่ในที่แจ่ว
แบบนั้นมันใส่น้ำ
จั่ง จั่งสิหน้าตาสดใส นี่พี่น้องเราต้มผ่านไปสามสิบนาที เอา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 ใส่โพนมันนำพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจักหน่อยให้มัน สุกเปื่อยก่อนพี่น้องจั่งกินแซ่บ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ที่เด้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ บ่ถึง ว้าต้มใส่ขิงไคข่าเกลือแป้งนัว ปลาแดก โอ้ย พี่น้องมีแต่ตอน
เสียเลย
แซ่บ
แต่พี่น้องมัน
เอาคงพี่น้องเบิ่ง
โอ้
คงมีแต่พี่น้องเบิ่ง ไผเบิ่งนี่พี่น้องเขาเบิด
อืม
โอ
แม่ละท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ว่า
้ <laughs>
ท่านผู้ชมค่ะ
อยากบอกนะยังไม่ใหญ่แล้ว ท่านผู้ชมกระดาษบอกหน่อยเดียว
อ๋อชิมเบิ่งบ่าวเด้
เรียบร้อย
เคยกินอยู่บ่ โอ้ สดนี่มันมีเสียงดังนี่ติ เออ แซ่บอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวมา ใครอยู่มาอีกปากอยู่นะ โอ
มัน้ แซ่บดี
กินจั่งซี้พี่น้องมันจึงแซ่บ
อืม
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
ข้าวเหนียวร้อน
มันยังไม่กี่นี่
อืมว่าได้กินหยังก็แซ่บ ต้มมันซิมก่อนเอาบ่วงคือมีสองอัน โอ้ บ่เห็น
หลายตา
เขาเบิ่งในกล่องเด้เขาบ่ได้เบิ่งตัวจริง นี่พี่น้อง มันนัวอ่ำเว้ยต้ม มันนัวอ่ำมันไหน ชิมตอนก่อนพี่น้อง ไปเลือกตอนก่อน ใส่แจ่ว อืม ครับครับครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องนะ
แซ่บ
อืมงานบางตัวนี้ไป เอาออกดีจัง
โอเค
แบบแบบบ่ได้เตรียม โอ้เอากระติบเขาออกเนี่ย บอกว่าออกแห้งสูงมาก มันใหญ่เกินพี่น้องกระติบเขา
แซ่บ ใส่มันเนี่ย อ้าวมักขี่ขนาดนั้น
ผมอำลำ ผมอีดี เดี๋ยวสิลองชิมหางมัน หางมันพี่น้อง
นุ่มมัน
หยาเลย <laughs> ตามกินแล้วหยาเลย อืม ก็ผักสลัด บองกูจ้ะ เหงาหาง มันแซ่บนะ <laughs> บ่มีเนาะ เฮ็ดค่อยๆดิ
มันอยากขมเนาะ
บ่ขมคือบางดอกกระหอกมัน
พอดีกินมาทำไม
อืม บางบางบ่มักมันขมเกิด
พ่อว่าผักกระเดา
โอ้กวยอ่ะ
ใส่น้ำหลาย
ได้ได้ทำไมมันก็ขมมันมันขม เนี่ยมันบ่ขมใช่ไหม มันมันบ่ขม มันเนี่ยมันขม กระดูกแข็งแข็ง
ๆกระดูกนะ
กัดปลามันจะกระดูกแข็ง กินเขายังเหลือออก
กินข้าวทำรกมาก เนาะ เมื่อไร
ขนาดว่ากี่ขายังเหลือหลาย
ดีเลยว่ะ แต่ละคลิปกินแต่เส้นแต่เพอเนาะ มาเหมือนกินของป่า
ขอมัน เบอร์อะไร เขาก็ใช้พี่น้องแสบเกิน แจ่วมันน้ำต้มใช้น้ำบ่
อืมแซ่บป่ะ แซ่บก็ว่าแซ่บเลย
แสบน้อยนึง
เฮ็ดให้ลูกกินมันแซ่บ อ๋อ
โอ้พักมัน หัวใจไข่ดำ
ผมส่งผมมาเรียนนะเหมือน
ว่าเลยหิวก็แห้งบ่เบาหยังเลย
แสบตา ทำมัน
เรียกได้หน้าปกหน้าเปกมีหยังเลย โอ้มัน
แต่ว่าที่เหตุผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องว่าที่แต่จริงๆก็ว่าดูแท้
อืมจะว่านี่เป็นคนเดียว
ก็ว่าเองจริงนะ เฮ็ดเพื่อความบันเทิงนะพี่น้อง
อีดีแหละ เปิดพี่น้องยังแต่น้ำ
เพื่อตอนนั้นยังเสียงเป็นยังไง
ใครตอบไปละ
พี่น้องคลิปนี้ก็ถึงมีแรงงาน ต่อ คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย